สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับกบอีกแล้ว อ่านว่าอะไรคะ
Vietnamese
คำนี้ค่ะ
slope slope happy
ได้มาจากได้มาจากคอสโก้ทุกคนมาดูกันว่ามันจะเป็นจะไดนะ
slope
นี่มันเป็นยังไงมาดูสิ มันเป็นแบบนี้ เราเอาเอาเนื้อใส่ไหม เรามีเนื้อนะ ที่รักเรามีเนื้อนะ
แต่มันก็มีเนื้ออยู่แล้วไงในในถุงนี้
ไม่มี ไม่มีเนื้อ มีเหรอ
นะที่ใช้มัน
ไหนลองดู
ของเราบ้านเราเราก็มีนิดๆหน่อยให้
เหรอ มีเหรอไหนลองดู
แต่ใส่เพิ่มก็ได้ นะ
ไม่เห็นมีอะไรเลยที่รัก ทุกคนไม่เห็นมีอะไรในเนื้ออะไรไม่มีอะไรเลย มัน
เอา
ไม่มีอะไรเลยอะที่รักเราเนื้อใส่ไหม หนูบอกให้อู้หอมอะ
โอเคแล้ว
หอมเหมือนอันนั้นเลย เอาเนื้อใส่ไหม
นี่
เอาเนื้อสไลด์อะใส่ไหม
ครับใส่ใส่ครับก็มียืมใส่เลย
มีมี อากาศหนาวๆทุกคน ช่วงนี้อากาศหนาวเราต้องกินอะไรร้อนๆนะคะ นะคะทุกคนจ๋า อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เราซื้อมาจากร้านคอสโก้นะ แต่ว่าน้ำร้อนมันจะร้อนมากสำหรับลวกเนื้อได้ไหม น้ำในกานั่นน่ะ
อืม ทั้งที่ว่ากินก้อยก๋วยเตี๋ยวพูด
คิดว่ากินก้อยเนื้อก้อยเพราะเราเนื้อซื้อมาจากเป็นสเต็กนะก้อยเนื้อน่ะ
นั่นนั่นเนื้ออะไร
เนื้อสไลด์เป็นเป็น brisket
อ่าใช่นะแป๊บเดียวน้ำร้อนมันก็นั่งแล้ว
เนื้อสไลด์แบบนี้บางๆนี่บางๆแบบนี้ใส่ เนื้อมันสุกแน่นอนค่ะมันต้องสุกอยู่แล้วอ่ะที่รักเพราะอะไรรู้ไหมมันบางมากเลยดูดู นี่มันบางแบบนี้เลย มันต้องสุกอยู่แล้วเอา ดูดิมันบางขนาดเลยอะ
อืม
บางอะ
โอเค
เผอิญว่ากบกินไหนนั้นเมื่อวานทุกคน จิ้มจุ่มจุ้มจิ้ม พอไหม
เอาแล้ว
อ่ะ เดี๋ยวร้อนน้ำร้อน เป็นจะไดเป็นจะได
อ่านิดเดียว
อันนี้ของใคร
นะ ของผม
ของผมเหรอ
ครับ
เอาแค่นี้เหรอพอเหรอ
ครับ เก็บไว้จิ้มจิ้มของ
เอาไว้กินจิ้มจุ่มบ่
ครับ
เอาผ้าคีริ้วใส่ไหม
ไม่ครับ
คนไฟมันดับแล้วมาชุบ
ของที่รถ
เออร้อนนะ เทลงไปเลย
โอ้ยน้ำเนาะ
มันโดนเนื้อมันก็อันนี้แล้วเห็นไหมน่ะที่เราเห็นไหม ใส่น้ำเยอะไหม ก็ต้องเลาะใส่ให้มันเท่าไหร่
เขามีเขียดเขามีเขียดไหมมาดู
พอยัง อ่ะปิด
มีขีดมีเขียด
ชุบ
ถ่ายหน้าหน้าแล้วนะ
เดี๋ยวก็ ระวังร้อนนะ แค่นี้ก็พอนะเขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่า ใส่ ปรุงแกะเรียบร้อยใส่น้ำลงไปไปแกะเรียบร้อยใส่ผงปรุงเรียบร้อยเอาน้ำลงไป ปิดฝา มาบอกว่าเนี่ยเขาบอกว่าสามนาทีอ่ะเราจะรอสามนาทีครบนาทีแล้วมาเปิดดู ชุบ
อืมก็สวยแล้วนะ
นะ อุ้ย มันก็สุกแล้วนี่เขาบอกทำแต่เอาจริงๆถ้าไม่สุกทุกคน เราก็เข้าไมโครเวฟได้ไง
เส้นก็เส้นคล้ายเกี่ยวข้าวหนาวเนาะ
เออใครเออ
ทำนานเนาะ
ฮะ
แฉะเออใช่มันนะมันนิ่มเกินไป
มันจะมันมันจะนิ่มเกินไปใช่ไหมหนูขอชิมหน่อยสิทุกคน หนูขอชิมหน่อย
พริกพริกพริกป่น ใส่ได้เนาะ
หืมเหมือนเฝอเลยรสชาติเฝอ ก็มันเฝอปะนี่ไงเฝอ
อืม
นี่ไง เหมือนเฝอก็เฝอทุกคนอ่ะลองดู
ไม่
ร้อนนะ อืมอันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่าอันนี้อีก อันเนี้ยสี่เหรียญที่เราซื้อมาอันเนี้ยสี่เหรียญ เหมือนกัน อันเนี้ยก็สี่เหรียญนี่ซื้อมาจาก Trader Joe ทุกคนซื้ออันนี้ดีกว่า อันนี้อันละสี่เหรียญเนี่ย นี่อันละสี่เหรียญ
ซื้อมากัน
ซื้อมาสองอัน
แล้วได้หาอะไร
ไม่มันจะไหลลงมาเดี๋ยวจะปิดตู้เย็นมันไหลลงมา
เวียดนามีเปา
เฝอ
เฟอเฟอ
ทุกคน อันนี้ดีกว่าเพราะอันนี้มันมีเก้าถ้วย
เออ ข้าวถ้วยป่ะ
เก้าเก้าถ้วยเก้าถ้วยแปดเหรียญป่ะหรือกี่เหรียญ
ทำไม่ได้
จำไม่ได้ประมาณเจ็ดแปดเหรียญนี่แหละประมาณแต่ถ้าเก้าถ้วยอันนี้เป็นช่องอยู่ในช่องแช่แข็งคุณจะต้องเอาออกมาละลายไม่มีอะไรมีแค่เส้นกับน้ำเหมือนกัน เอานี่ดีกว่า คุ้มอันเนี้ยเนี่ยอันเนี้ยสองอันแปดเหรียญ อันเนี้ยเก้าอันได้เก้าอัน
ใช่มัน
คุ้มกว่า
มันหมดหมดไอ้นั่นไง
ฮะ
ไม่มีทุกวันหรอกไม่มีทุกเดือนหรอกแต่นั่ง
เหรอโปรโมชั่นเหรอ
แต่นั่งน่าจะมีอยู่นะ Trader Joe รูปไอ้เนาะ
เออใช่แต่นี่มีมีเรื่อยๆไงเฝือในใน Trader Joe มี
เนาะ เออ เก็บไว้เก็บไว้อยากกินเผื่อก็กินได้ก่อน
เออ โอเคค่ะทุกคนขอบคุณที่รับชมค่ะลองไปซื้อมานะกบชอบแต่ว่าคนไม่ทานเนื้อก็ ก็กินไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเนื้อเนี่ย
มี flavor ไม่ใช่
บีฟอ่ะฮะรสชาติของเนื้อไงทุกคน
ไม่ใช่มี chicken flavor คล้าย
เออมันก็ลองไปหาดูแต่โอเคอร่อยมากขอบคุณที่รับชมค่ะกบไปกินก่อนกลัวเส้นมันอืด